เสี่ยวข่อยกายผ่านมา บ่เห็นแต่โดนๆ เลย เสี่ยวคนงาม เอาทีละหน่วยก่อน ไวๆ แบะมันสิยาดโต โตไปสิมากันคือหากันสิเห็นโต โตอยู่เฮือน ขอบใจนี่กว่า เห็นว่ากัน
จ้า
จ้า มึงเนี่ยแบะมันก็ย้านโต แบะมันย้านโต โตสิไปเล่นไสเกาะ
ฮะ ไปหากินข้าวผัดเนาะ
ไปหากินข้าวผัด เสียเงินโตน่ะ แล้วเอาให้ซื่อๆ เขาเจ้าคือใจดีแท้ ย่างข้ามหนทางกะเบิ่งแน่เด้อโลด น้องสาวโตโทรมาอยู่
ฮะ
น้องสาวโตโทรมาอยู่
ไอ้แตงอะ โทร
มันโทรมาอยู่บ่ มันบ่ได้มันสิมา
แม่ก็ว่า มาแล้ว
เออ